สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตำป่าค่ะ
โอ้คนเข้ามาสิบคนเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้ะมีหอยด้วยอันดับแรกต้องกินขนมจีนก่อน
อันดับแรกกินหอยนะครับ
อืมรสชาติเป็นไงวะ
แซ่บ
ตำป่า
อืม
สวัสดีจ้า มาเด้อ ไม่คุยนะวันนี้ไม่คุยนะ อืม
ไป
หิวหิว กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ อืม อยู่ไหนอยู่บ้านค่ะ เพิ่งถึงบ้านเมื่อเช้า
ตอนแปดโมงห้าสิบเจ็ด
สวัสดีค่ะ อืม อร่อย
เกลือไม่โม้
ทำไมมันน้อยจังวะ
เยอะ
<laughs> หรือว่าแม่หิวอะ
แม่หิวจนตาลาย กินแต่หนังเนื้อไม่สน
อืมพริกยี่สิบเม็ด อืม ไปก่อนนะครับครับผม ไปเร็วมากเวล
เข้าแล้วออกเลย
อืม เนี่ย อ่ะกินช่างมันเถอะ ทีแรกว่าจะตัดแล้วตัดลง YouTube ไม่ตัดแล้ว
เอา
ก็เล็กแม่งบังบ่อยอ่ะ
ครับ ครับผม เด็กๆนะ
พี่ถึงท่อสวัสดีค่ะ แซ่บทุกคน มะเขือเขาก็เป็นมะเขือแบบ มะเขือเทศเล็ก
ทำมะเขือเทศอยู่เหรอ
อืม
<laughs>
อะไรนะ
มะเขือเทศหนูเหรอ
อืม ส้มตำป่าตำปลา ว่ายังบ่ทันได้ตอนนี้หิว
ตำป่าแต่ไม่มีป่ามีแค่หอย หมูยอ
อืมจริงมันต้องมีผักกระเฉด น้องปริน อืม ใช่ สวัสดีทุกคนจ้ะ อืม น้ำจิ้มเสียรสชาติไปเลย
เออจิ้มทำไม
เผ็ดไหมอ่ะ
ถ้าเหงื่อที่จมูกหนูออกก็นั่นแหละ เผ็ดจริง
แชร์แล้วครับขอบคุณครับ
ๆสู้ๆมา
อิ่มยัง อิ่มยัง
อืม
ไปล้างมือก่อนอย่าเพิ่ง หิว ยำ เคี้ยวไม่ทันใจก็จะหงุดหงิดด้วย ใครเคยเป็น ทานส้มตำครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับ กินตำป่าทุกคน ทีแรกเห็นแบบทำไมมันน้อยจังวะ ตอนนี้อิ่มแล้ว เริ่มอิ่ม เขียนว่าอะไรอ่ะ ปิดตำนานมาดามยี่สิบสาม
ทำไม
ทำไมเล็กถาม ชีวิตมาดามเพิ่งจะเริ่มต้นเองทุกคน จะเริ่มหาผัวเองนะ <laughs> ยัง
ไม่เริ่มต้นหรอกอายุสี่สิบเจ็ดเอ้ยสี่สิบห้าสี่สิบหก
อืมสี่สิบสี่
ไม่รู้
แซ่บปะครับพี่ยิงแซ่บ
แซ่บหลายเผ็ดด้วย ไม่ได้แซ่บแต่เผ็ดเลย
พี่ว่าไงคะ กลิ่นอะไรวะ กลิ่นเหมือนธูป กลิ่นเหมือนธูป เปล่าไม่มีอะไร น่าจะท่านยม ท่านยมก็ตำปูปลาร้า
แมน แซ่บหลาย
เดี๋ยวสั่งมาถวาย
เผ็ดหูระเบิดเลย
ขอบคุณครับน้องพีพี ส้มตำพอแล้วอิ่มยัง
เผ็ด อิ่ม ถ้ากินน้ำ
บ่มาโดดงามคือเก่า ใส่แอปเนาะ ใส่แอปเก่ากับงามคือเก่า <laughs> เอาไหม
ฮะไม่ ไม่เอา จนหลอนหลอนจนเผ็ด
เนี่ยเช็ดอันนี้ด้วย ไม่ใช่ อะไรกินกันตัวเนี่ย คืออะไรคะกินกันตัวเนี่ย
ได้เวลาใช้แรงดันน้ำให้เป็นประโยชน์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเก็บขยะแล้วลง
เดี๋ยวเก็บ
ข้าวเหนียวก็แซ่บ จำไม่ได้คนที่ถามว่าชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว คือหนึ่ง รูปก็ใช้รูปโปรไฟล์ของพี่ยี่สิบสามใช่ไหมหรือของตัวเอง มันเล็กทุกคน อร่อยไหมอร่อยค่ะกินพริกแต่ แล้วก็พี่ยี่สิบสามอ่ะจะอาศัยจำจำที่อ่านตัวอักษร อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่เล็กอะ ถนัดจำเสียง
เป็นแซ่บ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  เก่งเต้เหรอคะ นอนเพิ่งตื่น
เย็ด
กินข้าวเสร็จแล้วก็บ่ายโมงบ่ายโมงนอน
เยอะ
ตื่นมาตอนสี่โมง
เยอะ
อะไรอ่ะพี่ส้มตำ
ไม่ใช่สี่โมงแม่ตอนที่พวกเราตื่นพวกเราตื่นสองโมงสองโมงครึ่ง
ตำป่าตำป่า สงกรานต์เป็นรอดสาย
ไปไหมล่ะ
น่าจะไม่ไปไหนหรอกอยู่บ้าน
ไปไหมล่ะ ไม่ได้เล่นมาสองปีแล้วนะ
อืม
ไปไหมล่ะ
อืม เอาอีกไหม
ไม่เป็นไรอิ่ม ท้องป่อง ว่าว่า
อ๋อน้องเก่งใช่ไหมจำได้แล้ว ตอนนั้นเป็นโปรไฟล์สีขาวแล้วก็มีตัวหนังสือใช่ไหม ตอนนี้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใช่ไหม จำไม่ได้จำไม่ได้ อย่าน้อยใจนะถ้าบอกว่าจำไม่ได้เพราะว่า พี่สามารถจะอ่านชื่อจำตรงชื่อ สั่งแก๊ป ยิงคำใหญ่หลายแต่มันหิว จะหย่ำบ่ท่านกับศูนย์อยู่ตอนเนี้ย มาแล้วอย่ากลับแล้วสกลละ เราก็คือต้อง กักตัวที่โรงแรมอ่ะ จนกว่าผลตรวจจะออกว่า เราปลอดภัยไหมเราเราติดโควิดไหมอะไรเงี้ยอืม ถ้าไม่ติดก็คือกลับบ้านได้ ประมาณนั้น ไปยังเนี่ยไปเบิง ไปเบิงโปที่ละย่ายอืม จ้า กูก็คือสิว่างไปเบิ่งให้มึงอยู่ดอกเนาะ แต่กินกูก็ยังซูนเจ้าของอยู่หย่ำบ่ทันเนี่ย โอ้ยอิ่มสิหักแล้ว แต่เจ้าของกินอีหยังมื้อเช้านี่ก็ยังจื่อบ่ได้อยู่สิว่าหยัง รูปเจ้าใส่เสื้อสงกรานต์จ้าขอบคุณค่ะ กลับไทยแล้วครับ มาฮอดมื้อวานนี่แล้วกลับมาสกลเฮามื้อเช้านี่ อยากกินน้ำเด้ว่าซั่นมาแม่พี่ต้อม มาดาม ตำตำตำปลาตำปลา ไปตลาดหาแนวมากิน อิ่มแล้วทุกคน